กูเบ็ดครับโอ้มันแล้วตัวนี้ ปลายังวะปลาเข็ง ปลาดปลาเข็งครับ โอ้ ตัวใหญ่เลย เข็งใหญ่ โอ้ โอ้ ตัวแบบใหญ่เลยครับอาด เข็งใหญ่ครับพี่น้อง โอ้สุดยอดฮะ ใส่เบ็ดห่วยครับ โอ้ใส่สวยเลย ใส่งามเลย โอเคเดี๋ยวปลดปลากันครับ